ถ้าถ้าขามทางเนี่ยเขาให้ใส่สายยังต่ำเบอร์ยี่สิบห้า
เออที่ว่าเบอร์ยังบ่ฮู้มันเขียนบอกเขาให้เขาเขียนอยู่
ยี่สิบห้าถึงห้าเมตร แม่นครับถ้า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 ขามทางจะ
เออ
ขั้นต่ำยี่สิบห้าถึงห้าเมตรบอห้าแอมป์ครับ
สิบห้า
สิบห้าแอมป์ครับครับนี่แหละ
อัน
เหมาหอยมา
นี้ไปนี่แล้วถามมาอีกก่อน
ครับ
แล้ววันนี้เขาโยกไปคนนี้มันสิผ่านของเขาบอกว่า
ผ่านครับผ่านผ่านผ่าน
ตัวเล็กอาโลยี่สิบบาทเองอ้วน
ผ่านขอแค่ขนาดสายถึงได้ครับ
มีเบอร์โทรมาแล้วเดี๋ยวให้มีส่ง
ผ่าน
ถ้าถ้า ถ้าตรงนี้เสาก่อนเนาะ
แม่นครับ แม่น ไปได้
เสาไฟได้บ่เนี่ย
ว่าไฟใหม่วันไหนตัดเลยนะ
ขึ้นได้ฮอดง่าขาม
<laughs>
ว่าแต่เสาไฟง่าขามก็ขึ้นได้
มันประมาณเท่าไหร่ลูกพูดวะ
เอ้ยหน้าตาก็บ่มึนเด้อพี่น้องขึ้นไปงานวันเกิดมา
เอาบ้างเนี่ย เออ
นี่มันทางให้มันมีอะไรกับเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือมันเสียบเข้าไป
อันนี้
ตัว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 
มันจะตัดง่ายครับ
หอยแม่น้ำโขง
อืม
เออหอยตัวพ่อดำ
หอยตัวไม่ดำ
ตัวน้อยๆเนี่ยนะ
เฮ้ยเขาก็บ่ให้เนาะ
สิมาแกะซองให้ลูกไประยองคุณนะ
ใช่ครับคุณแม่
หอยน้ำโขงนะครับ
เทื่อเขาเจ้าเสีย ได้มาเนาะ
มันจะเป็นเป็น
เออ
มันจะเป็นผู้
ไปเข้าไปในบ้านแม่ที่เขาข้างในเข้าไปในบ้านรถ
แม่น
คุณลูกตอนนี้ไปผ่าตัวมั้ย
ขุดหลุม มันก็ต้องซื้อแหลกมาใส่พร้อมแล้ว
เออ
แหลกมาใส่หลุมใส่นั่นถ้าบ่เจาะยึดกับผมมันไม่ยึดกับ ก็มันแข็งแรงกันดีแหละ ถ้าบ่ฝังเนาะ
ตัวนี้มัน ใส่เข้าไปเนี่ย
เอาใส่เสาให้มันขามนี่ก่อน
ตามนี้ก่อน
อืม
ตามนี้แล้วก็สิบ่ได้ใส่เป็นย่านเป็นย่านเป็นย่านไปจนฮอด
เออเพิ่นก็ต้องใส่ไป
เพราะว่าเขาจะจิไปเฮ็ดอยู่ตรงนั้นจากต้นไม้ไปหันนะจากต้นจากไปหันจะไปตรงนี้คือขอผ่านก่อนขอให้ไฟฟ้าผ่านเนี่ยมันหมอหมอลงให้เขา
ครับ ครับ
โอ้
ก่อน
ผ่านลงมานี่ก่อนบ่ครับ
ซื้อมาสิครับผมว่านะถ้าซื้อก็ซื้อถ้าอนาคตสินั่นซื้อม้วนหนึ่งรถ ม้วนหมายถึงม้วนไอ้
ว่าร้อยเมตรรถ
ไอ้เม่นน่ะ แม่นครับ
แม่น
เขาเอาลงยิงมันนี่บ่เป็นหยังนะเขาก็จะลอยไปก็บ่เป็นหยังครับมันเนี่ยลอยไปไว้แล้ววันอนาคตเขาก็ยกขึ้นใส่เลย
ใช่ เพราะนะคนกันนามันทั้งแอร์ทั้งอย่างพ่อเรียบร้อยหมดเนี่ยนะ
แม่นครับถ้าสิบห้าแอมป์มันได้อยู่
มึงซี่หยัง
รถตู้ไฮหัน
ห่วยคน
บ่
หาไงมาวะ
บ่แมนบ่แมนบ่แมน
บ่แมน
แล้วทำมือนี่กับตะเปียกเธอขุดหลุมตรงนี้ก่อน เอาเสาเดียวนี่ที่ผ่านก่อนบ่หรือต้อง
แม่นครับแม่นแม่นถ้าถ้าจะถ้าจะได้ก็เอา มันหกเมตรเนาะหอมเนาะ
แม่นแม่นแม่นโอ้เม็ดละ
เสาหนึ่งหกเมตร จะเอาเล็กกลมก็ได้เล็กกล้องก็ได้ครับแต่ว่าเล็กกลมมันก็มันก็จะถูกเขาดีเนาะ เล็กกลมเล็กกับมาในอ่ะ
แม่ว่าเหล็กกองมันถูกกว่านะ
ก็ลองเมืองเอามันแข็งแรงนั่นแหละ
เส้นทั้งหลายก็หกร้อยเสาอ่ะสามหกเมตรน่ะ
อันนั้นกลมก็น่าจะประมาณนั่นแหละครับ
ราคาเดียวกัน
ครับประมาณประมาณ
แต่ว่าเอากลมดีกว่า
ครับ
ไม่ไม่ไม่ขยายไม่ขยายไม่เกี่ยวที่ของเราตรงนี้มันจะเป็นทางสาธารณะสำหรับเรา
ขยายมันก็บ่เป็นที่เฮาคือเก่า
สำหรับลูกค้าเขาแล้วไปติดกับติดประตูตรงนั้นทางเข้าส่วนตัว จะเอาต้องเอาออกอยู่แล้วไงมันต้องเอาออก
พิจารณาให้ดีนะเว้ยเฮ้ยเฮ็ดลงไปแล้ว
ก็ซึ่งว่า
จะเสียใจนะมึง
โอเค ช่างแนะนำว่าให้เอาเสาลงตรงตรงประมาณนี้หนึ่งเสา
ตรงไหนก็ได้ครับที่ว่ามันจะบ่ได้ง่ายดูนะ
อ่าฮะ ขามจ้าจ้า
เออ
นะครับ
เดี๋ยวฉัน
แม่นบ่ล่ะครับ
โอเค
แล้วก็ซื้อแร็กมา
ออกเขามาในทีเขาพี่รถ
แมน
บ่หลายพี่รถ
แม่นครับ
จะสู้เอาออกนอก
เออหูอยู่
อืม อย่างน้อย
เข้าข้างในเลย
เข้าใจอยู่นะข่อย มันแต่ที่คือตอนนี้ไม่ต้องฮือออกข่อยคึกๆอยู่นี่
แล้วเฮ็ดทางเข้าทางไหนมานี่
ว่ามันต้องเข้าเลยใช่ไหม
โอ้เขาร่วมกันกับพวกเขาเลยเหรอ
ใช่เป็นตรงประตูหัวเขามันปิดอีกส่วนตัวนึงตรงนี้มันจะเป็นสาธารณะสำหรับลูกค้าไง
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ อ๋อ
ข่อยถึงคึดอยู่นี่มันเสามันลงใส่
แต่ให้มันกว้างนิดหน่อยอยู่บ้านให้มันกว้างนิดหน่อย
ครับลงลง
เข้าเข้าตรงนี้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวจะพาตาให้สร้างมาเนี่ยไม่สิแล้วมืออื่นให้ตามมือสร้างมาเฮ็ดให้
เข้า
ครับใส่
เอาตรง
เอา
ใส่ใส่เสาไว้ก็ได้
นี้เลยตรงนี้เลย เอาตรงนี้เลย
สายอันนี้ได้ครับที่ไปซื้ออีกบ่
ไปซื้อเอซื้อไปซื้อขึ้นมาเจ้าไปซื้อมาคัดเอาพร้อมตัวหนึ่ง
มันก็
เออคัดเอาไม่น้ำได้ตัวหนึ่ง
มันก็สิมีแร็ก
อย่าให้เงิน
เอาไปเซฟมา
ตัวนี้ และก็อ่าแร็กสองตัวได้ผมสิเขียนในในรายการแหละครับมา
เพราะว่าแล็กนี่จะล้อสร้างมาได้เพราะมันต้องออกใส่กับเหล็กก่อนอ่ามันต้องเหล็กออกซะก่อน
แม่นครับแต้ม เอาแต่ก็ซื้อมาแต้มใส่ไปให้ผมก็ได้ครับ
ยังไงก็ทางเดี๋ยวเดี๋ยวหาเออแล้วค่ะ ก็เป็นว่าแล็กนี่ใช่ตัว
อันนี้ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ตัวหนึ่ง ครับแล้วก็ถ้าถ้าอ่าซื้อเบอร์สามเบอร์ยี่สิบห้าถ้าซื้อที่ฟอร์มยี่สิบห้ามาร้านร้านขายของบ่ครับ
มึงซื้อมาเองได้ไปซื้อ
อัน
ไปซื้อดีกว่ามั้ง
อันนี้ผมซื้อมาก็ได้กันครับ
ซื้อมาอธิบายเออ
มากับเล็กแค่นั้นแหละเดี๋ยวผม
แม่แม่
เพราะว่านี่
ซื้อตัวนี้
เนี่ยไปซื้อ
มันต้องออก
ครับครับครับสายเนาะครับเนาะเอาเอามวลหนึ่งเลยเนาะ
เอาเบอร์เบอร์ยี่ห้า
เอาเบอร์เบอร์ยี่สิบห้านะครับน่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบห้ามันก็จะ
เออเบอร์ยี่ห้าค่ะกับคัดเอา
แม่นบ่ ไอ้ห้าสิบหกสิบแอมป์ก็ได้หรือสามสิบแอมป์ก็ก็ได้เอา
ว่าแม่นหรอกกูได้ฝากคอยซื้อไปกูน้ำกูจ่ายตังค์หรือกูจ่ายตังค์ให้
เพราะว่าโอ้ยเพราะว่าตรงนี้มันต้องใส่เครื่องออก
เอาเอาหกสิบแอมป์แล้วเนาะ
อ่าเพราะเขาเขาเขาจะใส่เครื่องออก
ครับตัวนี้ยังไงมาไว้
ใครอยู่ในบ้านจะแอบ
ครับ
เดี๋ยวจะจ่ายตังค์